สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องแพรวาไงจะคายหลังนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามจากโลกนี้นะคะว่า ตัวแบบฟอร์มคำถามเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เป็นไงนะคะอ่ะมาเลยคำถามข้อแรกนะคะ ว่าอยากมีคอนโดไหม ด้วยในใจวาเนี่ย วาก็อยากมีนะ แต่ไม่รู้ว่า จะมีได้หรือเปล่า เพราะว่าด้วยอายุยังไม่ถึงเงินเดือนยังไม่มี แล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องการซื้อบ้านซื้อหุ้น ซื้อคอนโด ยังไม่มีงานทำอ่ะเออง่ายๆ แล้วก็ยังไม่มีเงินก็เลย แต่คิดไว้ก่อนว่าอยากมีคอนโดไหมก็อยากมีนะคะ ข้อที่2คือว่าอยากทำงานอะไร ด้วยตัวของวาเองอ่ะการทำงานอ่ะวาคิดว่าทำงานอะไรก็ได้ แต่ด้วย ต้องเลือกความถนัดของตัวเองคือวาจะทำงานเกี่ยวกับการเป็น beauty blogger หรือไม่ก็เป็นแบบช่างแต่งหน้าช่างเสริมสวย หรือไม่ก็เป็นพนักงานตามเซเว่นแต่ว่าในใจคือแพรวาอยากทำงานมากที่สุดก็คือ วาเนี่ยอยากทำงาน ขายของประมาณนี้มันขายของบ้างแต่งเป็นช่างแต่งหน้าเสริมอีกทีด้วยได้นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็เป็นอาชีพการทำงานของวานะคะ แล้วก็คำถามต่อมาก็คือ โตไปเนี่ยวาอยากทำอะไรและเป็นแบบเป็นพิเศษทำอะไรเป็นพิเศษก็ วาไม่ได้คิดอะไรว่าอยากทำอะไรเป็นพิเศษแต่ หลักๆอะวาอยากทำให้ครอบครัวรู้สึกว่า วาเป็นคนที่ไม่เคยลืมครอบครัวที่เป็นพิเศษมากที่สุดก็คือว่าจะไม่ทิ้งครอบครัวไปไหนอะคือว่าจะไปไหนตอนไหนวาก็จะบอกครอบครัวว่าเออวันนี้วาจะไปที่นี่วาจะไปที่นั่นอะไรแต่วาก็บอกอยู่เสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะวาก็ไม่มีทางที่จะแบบ ไม่บอก แต่ว่าอยากทำอะไรวาก็ทำวาก็ก่อนทำวาก็ต้องขออนุญาตคนผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวให้ได้รับรู้นะคะว่าอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษกับเขามั่งอ่ะโอเค1อยากทำกับข้าว2อยากทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ3คือเขาเหมือนกับว่ารู้ว่าอายุเราแค่16 17 18 19 20เนี่ยแต่สมองเราอะยังเด็กมากกว่านี้อ่ะเราก็จะเป็นห่วงเรามากขึ้นเรารู้สึกว่าเออเราต้อง โตนะ สมองเราก็ต้องโตตามอายุด้วยไม่ใช่แบบ เห็นฉัน อายุเยอะแต่สมองฉันเด็กมากๆก็คงไม่ดีนะคะ ก็คงไม่ได้เรื่องนะคะแต่ถ้าถามว่าต่อไปว่าอยากทำอะไรและเป็นพิเศษมากที่สุดก็คือ ทำอาหารให้ครอบครัวกินกันนะคะแล้วก็เป็นคนแบบอ่ะทำอาหาร ทำกิจวัตรประจำวันไปด้วยกันเป็นพิเศษอย่างเช่นออกกำลังกายด้วยกันทำอาหารกินด้วยกันแล้วก็ ไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะก็เป็นพิเศษที่สุดกับการอยู่กับครอบครัวเนาะหลักๆว่าก็จะอยู่กับครอบครัวเนี่ยแหละ ข้อต่อมาเขาถามว่าครอบครัววาสอนวาเป็นอย่างไร ก็อ่ะขอเท้าความนะคืออดีตอะ คือเหมือนกับว่าถ้าวันไหนเวลาวาทำอะไรผิดอะวาก็จะโดนดุโดน ด่ามาก่อนบ้างแหละบางทีก็โดนตีด้วยแหละสมัยตอน วาจำไม่ได้ว่าตอนไหนแต่ที่รู้ๆจำได้ว่าตอนเด็กก็คือวาทำผิดอย่างนึงแล้วโดนคุณพ่อตีน่าจะประมาณม.1 นั่นแหละ ทำผิดเรื่องการขโมยของนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ ด้วยในเชิงแบบด่าครูด้วยขโมยของของเพื่อนด้วยหรือก็ไม่ยอมบอกว่าเนี่ยเป็นของเพื่อนแล้วก็ปลอมทุกอย่างว่าเนี่ยเป็นของเราแต่ทั้งๆที่แบบนั่นน่ะคือของเพื่อนนะอะไรเงี้ย นั่นแหละก็กลายเป็นที่มาว่าทำผิดนะคะ เลยโดนคุณพ่อตีก้นนะคะก้นลายเป็นแบบ ไม้ที่เผาเป็นไม้ไผ่ที่เผาแล้ว เกือบเสี้ยวหนึ่งแล้วก็มาตีแล้วเป็นรอยที่ก้นแบบสองฝั่งเลยอ่ะ เป็นรอยแบบปักปักแดงๆ ตอนแรกไม่แดงตอนแรกก็เหมือนจะปูดมานิดนึงแต่มันก็ไม่ปูดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ครอบครัวเนี่ยจะสอนให้วาแบบเป็นคนดีนะแต่วาไม่เคยดีเลยสักอย่างแต่เดี๋ยวโตไปเนี่ยวาจะเป็นคนดีให้ดู ถ้าคุณคิดว่าแพรวาจะทำดีได้อะวาก็จะทำดีให้ทุกคนดู แต่ไม่ใช่แบบว่าคุณจะมากีดกันเรื่องพวกนี้เรื่องการเล่นโซเชียลคือมันไม่ใช่แล้วอะว่าโซเชียลมันเกิดมาจากวัยรุ่นนะครับ แล้วก็เราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะครอบครัวสอนให้วาเป็นคนดีเท่านั้นแหละ ข้อต่อมาวาเคยคิดว่าจะทำ อะไรดีไหมเรื่องอะไร เรื่องวาเคยคิดว่าจะทำดีไหมหมายถึงว่าเรื่อง ข้อดีข้อเสียอย่างเงี้ยหรอ ข้อดีก็คือเหมือนกับว่า วาอยากเป็นคนดีในสังคมเป็นคนดีในครอบครัวเพราะคนในครอบครัวคือเห็นว่าไม่ดีทุกอย่างเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องข้อดีเนี่ยวามีไม่กี่อย่างหรอกเป็นคนดีส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นคนธรรมะธรรมโมชอบไหว้พระชอบทำบุญ สายทำบุญแล้วก็สายธรรมะด้วยแต่ก็ไม่ได้เชิงกับว่าธรรมะแบบ 100% จ๋าๆไม่นะแล้วก็เป็นสายที่แบบว่าบริสุทธิ์ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบเอาของไปให้เด็กๆตามดอยตามมูลนิธิต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้แต่เรื่องที่ว่าอยากทำก็คือ คิดที่จะทำดีไหมแล้วก็เรื่องอะไรก็คือเรื่องการที่เราเนี่ยบริจาคของเพราะว่าวาไม่มีของอะไรที่จะบริจาค แค่นั้นแหละ คือเรื่องนั้น บนโลกนี้คือถามหลายอย่างมากเนี่ยย่าก็มาแต่งตัวอะไรตรงนี้เนี่ยคนถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ติดเรท R แน่เลย ก็คือ หลักๆนะ อาชีพที่วาคิดคืออาชีพการแต่งหน้าเสริมสวยเป็น beauty blogger ส่วนถ้าถามว่าวาโตไปแล้วจะทำอะไรเนี่ย ก็คงต้องดูอีกที ว่าวาโตไปวาอยากทำอะไรแต่ถ้าตอนนี้คือถ้าสมมุติว่าตอนนี้วาโตแล้ววาก็คงจะอยากเป็นนักธุรกิจ ส่วนตัวเพราะว่า นักธุรกิจอะคือทำอะไรก็ได้จะ เล่นหุ้นแค่ไหนก็ได้จะเพจขึ้นเพจลงหรือไม่ก็แบบดีๆอะแล้วก็มีของขายตาม บริษัทอะไรอย่างนี้เป็นเจ้าของบริษัทหรือไม่ก็เป็นท่านประธานอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าสมัยเนี้ยเหมือนเขาพูดคำว่า เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใครแล้วคนอื่นก็บอกว่า ฉันไม่รู้ค่ะขอโทษด้วยแล้วเราก็บอกว่า ขอโทษนะเราเป็นเจ้าของบริษัทเป็นท่านประธาน วาซาดคือ I don't care แล้วก็อีกอย่างนะคะคนที่วารู้สึกว่า วารักที่สุดก็คือครอบครัวคำว่าครอบครัวทุกคนรักกันหมดนะคะ จะลูกคนไหนเกิดมายังไงพ่อแม่แต่ละคนสอนลูกไม่เหมือนกันนะบางครอบครัวสอนแบบปล่อยๆบ้างบางทีก็แบบสอนให้อยู่แต่ในกรอบสอนอยู่แบบในเชิงทั้งกรอบทั้งปล่อยมาปนกันบ้างบางทีก็แบบว่า ฉันไม่เลี้ยงอ่ะ มันโตอย่างนั้นให้มันทำอย่างนั้นมันไม่ใช่นะคะทุกคนอย่าทำอย่างนั้นเหมือนกับที่วาเคยพูดไปนะคะ แค่นั้นแหละ ถ้ายกตัวอย่างคือครอบครัววาเนี่ยเป็นคนที่แบบโอเค หัวสมองโบราณกันหมดเลยทั้งบ้าน ก็เหมือนกับย่าแหละที่สอนบอกว่าเราต้องทำดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะต้องรู้นี่ย่านะเป็นกุลสตรีไทยนะคือถามนะกุลสตรีไทยมีอะไรตอนนี้จ๊ะ หลาซ่าน เป็นเด็กที่ดีต้องตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนที่ดีของครอบครัว แล้วก็ลืมบอกไปครอบครัวของเราเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักเลยนะ เด็กทุกคนคือทำไมถึงไม่รักครอบครัวทั้งที่ครอบครัวคือรักเราเราก็รักเขาแต่เขาไม่รู้ไงว่าเรารักเขาขนาดไหน อ่ะโอเคหนึ่งเราได้ไปกินข้าวกับครอบครัวสองทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันอย่างเช่นพวกออกกำลังกายทำข้าวดินเนอร์ ฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์ ทำเล็บแต่งหน้าให้ทำผมให้ จับเขาแต่งตัวให้เหมือนแบบให้มัน balance กับเราแต่งตัวชุดคู่เหมือนกับเราอะไรเงี้ยก็คงจะแบบน่ารักไปอีกแบบทำผมไปอีกแบบแต่งหน้าไปอีกแบบมันก็คงจะแบบ keep look แล้วก็ keep concept ของเราได้ว่าเนี่ยอ่ะคนนี้คือคนในครอบครัวเราเราสามารถที่จะแบบ ให้เขาเปลี่ยนแปลงหน่อยไม่ใช่คือแบบคุณจะใส่เสื้อคอกระเช้ากับโจงกระเบนใส่ทุกวี่ทุกวันมันก็คงไม่ได้นะคะ คนสมัยนี้เขาไม่ใส่กันแล้วพวกเสื้อคอกระเช้า อยู่กับเบนผ้าถุงอะไรเงี้ยคือไม่มีใครใส่แล้ว มีแต่ใส่กับกางเกงกระโปรงอันนี้เสื้อเดรส เป็นชุดราตรี ชุดที่มันวิบวับ หรือมันก็ชุดเสื้อยืดกางเกงยีน เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มอะไรเงี้ยธรรมดาธรรมดา basic basic ที่วัยรุ่นทั่วไปเขาแต่งกันแล้วเราแบบรู้สึกว่าอยากให้คนของเราแต่งแบบนี้บ้าง เราอยากเห็นว่าเขาแต่งแบบเนี้ยแล้วเขาจะดูแบบ เท่เก๋าดู smart ดูแบบ very happy มากอะ่ะ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ วันนี้จะไม่ตัดต่อเลยเพราะว่า ขี้เกียจ เดี๋ยวตัดต่อคลิปอื่นนะคะ คลิปนี้ยาวมากแล้วเราก็ขอคงจะลง YouTube ภายในคืนนี้นะคะ แล้วก็มาเล่นได้ถึงแค่2 ทุ่มมอก็ไม่สามารถที่จะลงคลิปดึกได้นะคะ แต่ถ้าวันไหนลงดึกได้เดี๋ยวว่าจะลงให้นะ ก็เพียงเท่านั้นแหละ แล้วก็ซึ่งถ้าทุกคนอยากจะถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ ทาง Facebook IG แพรวานะคะ วาบอกชื่อให้เลยนะคะ IG วาเนี่ยชื่ออะไรวะจำไม่ได้ อ๋อ แพรวา1288นะคะ แล้วก็Facebook ชื่อประภาพิศาสุสันตินะคะ เป็นภาษาไทย ปอปาพอสะเพาสระอา พอพาสระอีนอนหนูทอทหารการันสระแอสอเสือนอนหนูสอเสือสระอุขอไข่สอเสือมหันอากาศนอนหนูต่อเต่าสระอี ตอนนี้ใช้เฟซหน้าไหน เพราะว่ามีตั้งหลายเฟซหลายบัญชี เพราะว่าซึ่งบัญชีเก่าทั้งนั้น เก่าใหม่เก่าใหม่อยู่อย่างเงี้ยจนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราจะใช้เฟซไหนกันดี สรุปคือเฟซล่าสุดที่ว่าใช้นะตอนนี้และตอนนี้ยังใช้เป็นชีวิตประจำวันของวันนะ ตอนนี้นะก็คือ ที่ใส่เสื้อสีชมพูทำอะไรเงี้ย กับโต๊ะสูงๆแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย แล้วนั่นจุ๊บๆ